สวัสดีครับยาย
ครับผม ไหนว่าหมาเตี้ย
โหกับพ่อแม่มาส่งตังค์ให้ใจนะครับ
มีที่ตั้งใจเนาะ เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าไว้ก่อนไป
ครับ
ไทม์ เด็กมัธยมปลายธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องเจอกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า เลยทำให้ต้องเรียนออนไลน์สลับกับออนไซต์ พ่อและแม่ของไทม์รายได้ลดลง ไทม์จึงต้องหารายได้เสริมจากการสานตอกที่ยายเคยสอนเอาไว้
ไปเขา
แล้วมันจะจะได้ใหญ่
พับ
ครับคุณอีกาใหญ่
ครับ
อ๋อแล้วมันเหลิมเนี่ยจะได้ใหญ่
เนี่ยก็เริ่มจะเห็นเนี่ย
แล้วมัน ต่อจะได้นะยาย
เราจะยัง
เอออันนั้นได้แล้ววะ
ได้ใช่นะ ยังแหม ยังแหมเส้นหนึ่ง
มันต้องใจกี่เส้นนะยาย
ต้องใจเจ็ดเส้น
อ๋อ ฮันนูได้ละ
อ่ะได้แล้วตอนนี้
ไม่ตอกยายกับไปมาฮื้อละ หมวก กะยะได้ยะแต่ยะบ่เป็น กระเป๋า ยาย อันนี้มันคืออย่างนี่
ไม้ไผ่มาจักแป่งตอก
แล้วมันเอาไปย่อย่างไรของยาย
โอ้ได้หลายอย่าง มาทำกระเป๋าก็ได้ทำเป็นหมวกก็ได้
เออว่ะ เนี่ยกระเป๋าดีกว่าว่ะ ยายบอกว่าเนี่ยกระเป๋าได้ อันยายแสดงว่ายายหู้นี่ลองไปถามยายพอดีกว่า ยาย
ครับผม
เนี่ยกระเป๋ามันต้องใจอย่างพ่องนะยาย
ก็มีมีตอกเนี่ยมีด้ายมีเข็มก็เย็บเข้าไป ก็ถ้าว่าเอาเนี่ยไข่ให้มันงามกับ มีดอกไม้มีอย่างตกแต่งให้มันสวยๆหน่อย
เอาเรามันน่าจะได้ย้ายกระเป๋าอ่ะ
ก็เขาก็ ตั้งแบบให้มันเป็นรูปทรงให้ก่อน แล้วก็ตั้งขึ้นใส่สายเนี่ย
อ๋อครับยายอันน้องไปฝึกเนี่ยในบ้านก่อนยาย
ครับลองพอรู้เนอะ
ครับ ตอกอันนี้เอาไว้ก่อน ตะกี้ยายบอกว่า มีตอก มีเข็ม มีด้าย มีของตกแต่ง เอากรรไกรมาเผื่อแล้วกันเผื่อจะต้องได้ตัดอะหยัง แล้วด้ายมันต้องเย็บกับอะหยังวะ ใช้ด้ายก่อนแล้วกัน แล้วตอกมันต้องเริ่มฐานจะได้นี่ ยายก็บ่ได้บอกว่าให้เริ่มฐานจะได้นี่ ลองพับพอดีกว่าเผื่อมันจะเป็นฐานให้ได้ เออว่ะ ก็ดูเป็นฐานขึ้นนะ ลองเย็บขึ้นฐานจากตรงนี้ดีกว่า เย็บกระเป๋า มันว่าใจด้ายเย็บแล้วมันก็ยังลุ่ยอยู่ดี ลองหลายรอบแล้วก็ยังลุ่ยแหม หรือว่าจะใช้อย่างอื่นเนี่ยแตนดี แต่ก็บ่ฮู้จะใช้หยังเนี่ยแตนได้ เพราะว่าเย็บกระเป๋ามันก็ต้องใช้ด้าย เออ ปืนกาว ลองใจปืนกาวพอดีกว่านี้ ลองใจปืนกาวพอดีกว่า เพื่อมันจะได้ เออ ขึ้นรูปได้แล้วว่ะ แถมก็ยังแน่นตัวย ลองเนี่ยไปเรื่อยๆดีกว่า นี่เนาะได้กระเป๋าละ ปัด เออมันก็สวยดีนะ อืมแถมแน่นตัว แต่มันก็ดูเรียบๆไปเอาจานน้ำผสมสีลงมาตกแต่งพอดีกว่า เออประมาณนี้ ลองเอาไปโพสในเฟซดีกว่า เข้าไปเอาโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล เออ ยืมตัวมาเป็นนางแบบได้ปะ มีกล้องปะ โอเคเอากล้องมาด้วยกูไม่มีกล้องอ่ะ โอเคงั้นก็เจอกันที่สวนเนาะ งั้นก็ นำไปก่อนเนาะเดี๋ยวกูอยู่ตรงนู้นรอมึงก็ตามกูมานะโอเค โอเคจ้ะ เมื่อไหร่จะมาร้อนก็ร้อนโอ๊ย
มาแล้วค่ะสาว
มาช้านะไปเอารถไปจอดข้างใน
จ้า
ร้อนอะ
ไหนคะกระเป๋า
นี่
อุ้ย
อ่ะเอากล้องมาเนาะ
สวยจัง อ่ะมันถ่ายไปเหรอ
ถ่ายเป็นระดับนี้แล้วมาตามมา เออ สวย เออเลิศนะแบบถือถือแบบถือด้านข้างเนาะ เออนี่แหละ โอเคแค่นี้แหละไปพอเถอะร้อนไม่ไหว <sighs> ฮ้อน โหดลูกดีกว่า <sighs> พอสละ รอคนมากดใจคอมเมนต์ดีกว่า อันกะ โอเค หกสิบเก้าบาทก็พอแล้วกะ กระเป๋าที่เฮาเนี่ยได้มันขายได้ตัวอีนี่ อันกะเอาไปขายให้เขา